มันมีเรื่องหนึ่งเห็นแล้วต้องยอมรับว่า คือตกใจแล้วก็ยังรู้สึกเนี่ยคุณผู้ชมเห็นหน้าน้องคนนี้ไหมฮะน้องคนนี้เนี่ยอายุแค่37 ปีน้องเสียชีวิตแบบกระทันหันแต่การเสียชีวิตของน้องช่วยต่อชีวิตได้อีก7คนเพราะว่าตอนที่น้องเสียชีวิตเนี่ยน้องเนี่ยไปติดตั้งโซลาร์เซลล์คุณผู้ชมครับแล้วน้องเกิดพลัดตกหลังคาจังหวะที่พลัดตกหลังคาคือเรื่องนี้มันแปลกมากคุณหมอไปพบว่าก้านสมองน้องเนี่ยมันเริ่มที่จะเหมือนก้านสมองตาย
ค่ะ
คนเราถ้าสมองตายนี่คือเสียชีวิตนะฮะการวินิจฉัยแต่ข้างในน้องเนี่ยทุกอย่างแข็งแรงหมดเลย
ปูน
สมบูรณ์ทุกอย่างหัวใจก็สมบูรณ์ตับปอดสมบูรณ์หมด
ค่ะ อืม
ก็เลยไปปรึกษาบอกคุณพ่อกับคุณแม่ ขอได้ไหมมีโรงพยาบาลศิริราชคนต้องการรอเปลี่ยนหัวใจอยู่
ค่ะ
ตับไตอะไรต่างๆแล้วก็ดวงตาคุณพ่อคุณแม่บอกได้เลยคุณผู้ชมครับนี่คือภาพสำคัญเป็นวินาทีด้วยความเคารพผมอาจจะอธิบายภาษาหมอไม่ถูกแต่เข้าใจว่าหัวใจน้องอยู่ในกล่องน้ำแข็งหรือไม่น่าจะเป็นกล่องเก็บความเย็นแล้วกำลังวิ่งออกมานะฮะ
แล้วนะครับ ผู้เห็นฮะตอนนี้ครับ นี่ครับนี่คืออวัยวะหัวใจนะครับที่จะนำส่งไปยังโรงพยาบาลศิริราชนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่นำหัวใจลงมาแล้วนะครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่จะนำออกช่องนี้นะครับ นี่ครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับอันนี้คือหัวใจไตและอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของผู้เสียชีวิตนะครับ นี่ฮะท่านโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการนะฮะอันนี้คือรถของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ที่จะลำเลียงนะ เราเห็นนะตอนนี้รถของโรงพยาบาลศิริราชกำลังเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ชมครับนั่นคือถังที่ใส่หัวใจของทางด้านน้องเฉลิมพลวิมลรักษ์นะฮะอายุ
ค่ะ
36 ปีออกจากทางด้านของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
มาเลยครับเจ้าหน้าที่นำหัวใจออกมาแล้วนะครับ
ด่วนไปยังศิริราชเพราะการเปลี่ยนถ่ายหัวใจจะต้องไปอย่างรวดเร็ว
เห็นฮะตอนนี้ครับ นี่ครับนี่คืออวัยวะ หัวใจนะครับที่จะนำส่งไปยังโรงพยาบาล
ค่ะ
คือที่น่าสนใจก็คือน้องเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกก้านสมองตาย
ศิริราชนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่นำหัวใจลงมาแล้วนะครับ นี่ฮะ
ปรากฏว่าอวัยวะน้องทุกอย่างข้างในแข็งแรงหมดไม่ว่าจะเป็นไตสองข้างกระจกตา 4 ดวงนะครับแล้วก็หัวใจของน้อง
เจ้าหน้าที่จะนำออกช่องนี้นะครับ นี่ครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับ อันนี้คือหัวใจไตและอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของ
จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าตับของน้องเองกับไตเนี่ยก็แข็งแรงแต่ปรากฏว่าคนที่รอเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกขนาดมันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้คือจำนวนนี้แล้วต้องรีบใส่กล่องแล้วก็ส่งด่วนศิริราชล่าสุดคุณผู้ชมครับจะมีภาพเป็นภาพนิ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอวัยวะของน้องเนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังจากเสียชีวิตเห็นบอกสภากาชาดไทยมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ
ค่ะ
ให้กับคุณพ่อกับคุณแม่นี่ฮะเพราะนั่นคือ7ชีวิตที่จะสามารถกลับมามีชีวิตได้ หัวใจอ่ะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่เรื่องง่ายนะอยู่ๆใครจะรอหัวใจแล้วบอกเดี๋ยวจะได้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะภาพที่เห็นเนี่ยนี่คือนาทีแบบเราก็ไม่เคยเห็นว่าเขาหิ้วของกันแบบนี้
พยาบาลศิริราชนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่นำหัวใจออกมาแล้วนะ นี่ฮะ
แต่เข้าใจว่าเขาบรรจุภัณฑ์อย่างดีแล้ว
เจ้าหน้าที่จะนำออกช่องนี้นะครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะและนี่คือหัวใจนะฮะที่คุณผู้ชมเห็น
นี่ครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธจันทบุรีนะครับ
นี่ฮะทรงศิริราช
อันนี้คือหัวใจไตและอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับขอกลับมาตรงนี้สักนิดหนึ่งวันนี้ปรากฏว่าเป็นวันเผาศพน้องพอดีแล้วบังเอิญมากเมื่อคืนนี้ไหล TikTok ไปเจอพอดีว่าวันนี้จะวันเผาศพน้องเลยบอกผู้สื่อข่าวไปดูหน่อยว่าชีวิตน้องเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมน้องมีลูกด้วยนะฮะแต่น้องต้องมาเสียชีวิตกระทันหันนี่คืองานศพของน้องเฉลิมพลคนต่อชีวิตอีก7ชีวิตวันนี้ได้รับพระราชทานเพลิงศพ เห็นบอกว่าเป็นกรณีพิเศษจากในหลวงรัชกาลที่10นี่ฮะเป็นพระเมตตา
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนะครับคุณผู้ชมครับจัดริ้วขบวน เพื่อที่จะ เข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพทางด้านของน้องผู้เสียสละคือน้องเฉลิมพลวิมลรักษ์น้องเป็นช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์จนกระทั่งเวลา 14:40 น.ได้มีการอ่านประวัติผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้มีการ เขาเรียกว่า
จุดดอกไม้จันทร์พระราชทานเพลิงศพนะคะ
จากในหลวงรัชกาลที่10เป็นกรณีพิเศษ
ในหลวง ค่ะ
คุณผู้ชมครับอวัยวะน้องต่อชีวิตได้ถึง7คนด้วยกันหลังจากนั้นเมื่อช่วงเวลาบ่าย 3วันนี้ที่เพิ่งผ่านมาพิธีวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นจึงได้เคลื่อนร่างของน้องเฉลิมพลไปยังเมนวัดสามผานโดยมีทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังและญาติและทางภรรยานะครับถือรูปรวมทั้งเพื่อนๆบวชหน้าไฟให้ นี่ฮะ
นี่ค่ะแล้วก็เดินรอบเมน3รอบนะคะ
นี่ฮะ เป็นเรื่องราวที่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นการจากไปแต่สามารถช่วยเหลือบุคคลอื่นๆได้ถึง7ท่านแล้ววันนี้เองเนี่ยในระหว่างที่พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับน้องผู้เสียสละคนนี้คุณผู้ชมครับถ้าดูไทม์ไลน์ชีวิตของน้องเฉลิมพลน้องตกหลังคาแล้ววันนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมน้องไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ซึ่งจริงๆเนี่ยภรรยาบอกกับทางช่อง8ด้วยนะว่าพี่เขาป่วยแต่เขาเป็นคนขยันเขาขอออกไปติดเองโดยที่ไม่มีคนรู้
ค่ะ
รู้อีกทีคือน้องตกหลังคาแล้วคุณหมอบอกว่าก้านสมองน้องไปแล้วแต่ทุกอย่างแข็งแรงสุดท้ายสภากาชาดไทยรับอวัยวะและไปต่อชีวิตให้อีก7คนแต่การต่อชีวิตทุกอย่างจะต้องเป็นความลับถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เองคุณผู้ชมครับมันจะมีภาพตอนที่น้องเนี่ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวเปิดภาพคู่กันขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วใครจะนึกว่าอายุ 35 36 นี่คือยังแข็งแรงอยู่เลยนะฮะแต่ก็ต้องมาจากไปซะก่อนวันนี้เองทางด้านของคุณอุมาพรก็คือคุณแม่
ค่ะ
เปิดใจกับทางช่อง8เลยว่าดีใจที่ลูกได้ทำกุศลครั้งใหญ่แล้วหวังว่าภพภูมิภาคหน้าลูกเองจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆลองฟังเสียงคุณแม่อุมาพรดูหน่อยฮะ
คุณหมอค่ะ เขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นภาวะการเสียชีวิตจากสมองตาย มันมีน้อยน้อยคนที่จะเสียชีวิตแบบนี้ แล้วบังเอิญว่าน้องบู้ช่างบู้หรือน้องบู้บู้เนี่ยเขาเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมาก เหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบก็คือ เป็นคนที่แข็งแรงคุณหมอก็ เขาก็ไม่ได้เชิญชวนหรืออะไรนะคะเขาก็แค่ พูดให้ฟังบอกให้เราฟังว่า
รูปเหตุฮะตอนนี้ครับ
น้องบู้
นี่ครับนี่คืออวัยวะหัวใจนะครับที่จะนำส่งไปยังโรงพยาบาลศิริราชนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่นำหัวใจลงมาแล้วนะครับ
เขาจะจากไปจากก้านสมองตายแต่ถ้า เราอยากทำบุญใหญ่และหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดในทำนองนั้นว่า
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่จะนำออกช่องนี้นะครับ
ถ้าทำบุญใหญ่ไหมต่อชีวิตให้อีกหลายๆคนทางครอบ
นี่ครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะที่ทางภรรยาของช่างบู้วันนี้ก็เปิดใจกับทางช่อง8ว่ายังไงบ้าง
อันนี้คือหัวใจไหลและ
ยอมรับนะคะว่ารู้สึกช็อกมากเพราะปกติเนี่ยสามีเนี่ยค่ะเป็นเพียงแค่ช่างติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่เกี่ยวอะไรกับการต้องปีนขึ้นไปติดตั้งเองเลยนะคะแค่วางระบบเท่านั้น
แต่วันนั้นเขาปีนขึ้นไปแล้วเขามีอาการป่วยครับคุณผู้ชมครับสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดสมกับสิ่งอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะลูก
ค่ะ
ให้กับสิ่งที่สามีได้เสียสละคุณประโยชน์ให้กับอีก7ท่าน
เขาต้องเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เขาร่างกายสมบูรณ์และทีมแพทย์ก็แลเห็นว่าส่วนไหนสามารถบริจาคได้บ้างเขาก็ตอนแรกเขาแจ้งแก่ญาติก่อนว่าญาติ สนใจหรือแบบว่าต้องการ ทำกุศลเพื่อเขาไหมเพราะว่าคือเราก็ปรึกษากันในครอบครัวค่ะทุกคนอะไรเงี้ยถามความคิดเห็นกันว่าเราจะทำยังไงบริจาคไหมหรืออะไรเพราะว่าเราต้องถามกันก่อนเพราะว่า คนข้างนอกกับคนในครอบครัว บางครั้งอาจจะมุมมอง ไม่เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าครอบครัวตัดสินใจด้วยความยินยอม
ค่ะ
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมบางทีไม่ต้องไปแจ้งเรื่องเอาไว้ก็ได้เขียนใส่ short note เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ว่ามีความประสงค์จะบริจาคร่างกายและถ้าเผื่อว่าเกิดเป็นอะไรขึ้นเขาเห็นเอกสารตัวนี้เขาอาจจะต้องถามญาติสักนิดนึงซึ่งญาติของทางด้านช่างบู้เขายินยอมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ